ก็ถือว่าเปิดฉากได้ตามเป้าเลยนะครับสำหรับทีมเต็ง7อย่างเนเธอร์แลนด์นะครับภายใต้การคุมทัพของโรนัลด์คูมันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับในการจัดตัวนะครับก็ถือว่าทำได้โอเคเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับผู้เล่นชุดตัวจริงนะครับของทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับจัดแผนการเล่นมาเป็นระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นเฟอร์บลูเคนนะครับคู่เซนเตอร์ครับเดอร์ฟลายจับคู่ฟานไดแบ็กซ้ายเป็นนาธานาเก้ครับแบ็กขวาดุมฟรีเกมด้านกลางครับวันนี้มีทางไรเดอร์นะครับมีเฟียแมนแล้วก็เชลเทนนะครับส่วนเกมรุกครับก็มีทางซิมอนนะครับมีฝั่งเดปายแล้วก็โคดี้กักโปครับเป็น11ผู้เล่นตัวจริงนะครับในวันนี้นะครับการเปิดฉากเริ่มเกมมาครับก็เป็นทางเนเธอร์แลนด์เลยครับที่เดินหน้าบุกเข้าใส่โปแลนด์ก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับประตูออกนำนี้กลายเป็นทีมชาติโปแลนด์ครับที่มาได้ประตูออกนำก่อนนะครับในนาทีที่16ครับจากลูกเตะมุมครับซิลินสกี้ครับโยนโค้งมาเสาแรกแล้วก็เป็นทางบุ๊กซ่านะครับตัวที่ลงมาเล่นแทนเลวานดอฟสกี้ครับโหม่งสะบัดเข้าสู่เสาไกลครับก็ถือเป็นประตูที่สวยงามมากๆครับก็ขึ้นนำก่อน 1-0 ครับหลังจากนั้นนะครับ เนเธอร์แลนด์ก็บุกเข้าใส่ครับแล้วก็มาประสบความสำเร็จเลยครับนาทีที่ 29 นะครับโคดี้กักโปครับยิงไกลนอกกรอบเขตโทษครับบอลไปฉลับแนวรับนะครับของทางเนเธอร์แลนด์เปลี่ยนทางเข้าประตูไปนะครับก็เป็นประตูตามตีเสมอ 1-1 ครับจบครึ่งแรกคู่นี้เสมอกัน 1-1 ครับครึ่งหลังครับก็สู้มันนะครับเปลี่ยนตัวครับการแก้เกมทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ครับแก้เกมนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับก็คือการส่งนักเตะอย่างวาเวกฮอสลงมาแหละครับ โดยวอลเวคฮอสนะครับลงมาเล่นนะครับในนาทีที่ 81 ครับลงมาเล่นแทนเมมฟิสเดปายนะครับแล้วเขาอยู่ในสนามเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นนะครับจากนั้นนะครับนาธานอาเก้ครับเปิดบอลไปในกรอบเขตโทษแล้วดูจังหวะยิงครับจังหวะฟาดด้วยเท้าซ้ายครับของทางวอลเวคฮอสครับยิงตามน้ำเข้าไปยิงเข้าเสาแรกครับชนิดที่ว่าหมดสิทธิ์เซฟเลยครับสำหรับทางวอสเซียสนี่ครับเป็นประตูชัยในเกมนี้นะครับให้กับทางเนเธอร์แลนด์ครับเอาชนะทีมอย่างโปแลนด์ไป2-1 เก็บ 3 แต้มแรกของการแข่งขันยูโร 2024 ได้สำเร็จแล้วครับ สำหรับสถิติในเกมนี้นะครับเนเธอร์แลนด์ครับครองบอลบุกไป 64% นะครับส่วนทางฝั่งของโปแลนด์ 36 ครับส่วนโอกาสในการยิงประตูนะครับเนเธอร์แลนด์วันนี้สร้างสรรค์โอกาสได้ 20 ครั้งครับเข้ากรอบไปเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับอย่างดีครับมาได้ประตู 2 ลูกครับแล้วก็ทางฝั่งของโปแลนด์ครับมีโอกาสยิงไป 11 ครั้งนะครับเข้ากรอบไป 7 นะครับได้มา 1 ประตูครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่เลวเลยครับสำหรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับในการเล่นเกมนัดเปิดสนามครับ ส่วน Man of the Match ในเกมนี้นะครับตกเป็นของทางโคดี้กักโปครับซึ่งในเกมนี้ก็กระชากลากเลื้อยได้ดีเลยทีเดียวนะครับสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของโปแลนด์ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นคนยิงประตูตามตีเสมอให้กับทีมด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดถามผมเกมนี้ยกให้ใครเป็น Man of the Match ครับผมยกให้เป็นทางคนนี้เลยครับนาธานอาเก้วันนี้ทำคนเดียว2 แอสซิสต์ครับถือว่าเป็นอีกวันนึงที่เด่นทั้งเกมรับนะครับแล้วก็เด่นทั้งเกมรุกครับเติมเกมรุกตลอดครับแล้วก็ทำได้2แอสซิสต์แบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับทางนาธานอาเก้ครับ ส่วนคนอื่นๆครับที่อยากจะชื่นชมนะครับวันนี้ชื่นชมมิดฟิลด์แดนกลางของเนเธอร์แลนด์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเฟียแมนนะครับมีไรเดอร์รวมไปถึงเชลเทนครับ3คนนี้เล่นกันได้อย่างลงตัวนะครับเป็น3มิดฟิลด์ที่ถือว่าโปรไฟล์อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับแต่ขยันมากๆนะครับในการลงเล่นในวันนี้นะครับก็ถือว่าการขาดเฟรงกี้เดยองไปการขาดทูนคูปไมเนอร์ไปแต่ถูกแทนที่ด้วย3คนนี้นะครับผมถือว่าโอเคนะสำหรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วใน3คนนี้นะครับตัวที่ผมชอบมากๆครับนั่นก็คือทางเชลเทนนะครับซึ่งเล่นได้ดีมากในเกมนี้นะครับขยันนะครับแล้วก็การเชื่อมเกมแดนกลางลงมาช่วยเล่นเกมรับเชื่อมเกมจากแดนกลางไปแดนหน้านะครับทำได้ดีมากๆครับไรเดอร์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถือว่าผลงานดีมากๆในวันนี้นะครับส่วนวันนี้สิ่งที่เนเธอร์แลนด์อาจจะต้องปรับปรุงนะครับนั่นก็คือเรื่องของการจบสกอร์โอกาสในการจบสกอร์วันนี้ไม่ดีเลยนะครับโดยเฉพาะเมมฟิสเดปายมีโอกาสหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ก็ยิง ไม่ตรงกรอบครับยิงข้ามคานยิงหลุดเสาออกไปบ้างผลงานไม่ค่อยดีนะครับในการจบสกอร์ครับซึ่งเป็นงานที่โรนัลด์คูมันอาจจะต้องปรับนะครับแต่ว่าในส่วนของเกมรับวันนี้นะครับ ทั้งเซฟานเดอร์ฟรายเฟอร์กิลฟันไดนาธานาเก้ดุมฟรีเกมรับทำได้ดีเลยนะครับแดนกลางก็ทำได้ดีส่วนเกมรุกมีความวูบวาบมีความรวดเร็วนะครับแต่นั่นแหละครับมันเสียตรงที่จังหวะสุดท้ายที่พวกเขายังไม่คมนะครับถ้าปรับตรงนี้ได้ผมก็เชื่อว่าอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ของโรนัลด์คูมันก็อาจจะไปได้ไกลเหมือนกันนะครับในยูโร 2024 ครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับทางเนเธอร์แลนด์ชุดนี้นะครับทีมเต็ง7ของโรนัลด์คูมันคิดว่าพวกเขาจะไปได้ไกลขนาดไหนครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ